พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลครับทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยครับวันนี้นะครับผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายอาญานะครับเกี่ยวกับการอุทธรณ์นะครับผมการที่เรานะครับเป็นจำเลยในคดีอาญานะครับร่วมกับนายกนายขนายงนายคอควายก็แล้วแต่นะครับผมเช่นนะครับความผิดนะครับร่วมกันพยายามทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับผมหรือพยายามฆ่าผู้อื่น นะครับผมหรือร่วมกันวางเพลิงเผาเผาเผาทรัพย์ก็ตามนะครับผมสิ่งเหล่านี้นะครับ ถือว่าเป็นการร่วมกันนะครับผมเป็นตัวการนะครับเป็นผู้สนับสนุนเราก็ต้องว่ากันไปตาม การยื่นฟ้องของพนักงานอัยการนะครับต่อศาลต่อมานะครับศาลชั้นต้นก็พิพากษาให้จำเลยทั้ง ทั้งหมดนะครับ ถือว่าร่วมกันกระทำความผิดตามคำฟ้องของโจทก์ซึ่งเป็นพนักงานอัยการนะครับ หรือว่านะครับผม โจทก์ร่วมนะครับในกรณีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ยื่นฟ้องต่อศาลนะครับผมเราเห็นว่านะครับหากจำเลยทั้งหมดนะครับร่วมกันกระทำความผิดตามฟ้องโจทก์จริงศาลพิพากษาลงโทษจริงนะครับผมแล้วจำเลยเหล่านั้นนะครับก็จะอุทธรณ์คำสั่งต่อศาลนะครับผม ต่อศาลอุทธรณ์นะครับผมโดยยื่นต่อศาลชั้นต้นนะครับผมตามปวิอาญานะครับ ทุกอย่างเลยนะครับแต่ทั้งนี้นะครับผม หากนะครับศาลอุทธรณ์กลับหรือแก้ไขนะครับ ให้จำเลยนะครับผม พ้นโทษนะครับจำเลยคนใดคนหนึ่งนะครับในที่ร่วมกันนะครับก็ถือว่าจำเลยทั้งหมดนะครับต้องนะครับผมไม่รับโทษดังจำเลยที่พ้นโทษนะครับเรามาดูนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ มาตราที่สองร้อย สิบสามนะครับในคดีนะครับผมซึ่งจำเลยผู้หนึ่งและอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษานะครับผมซึ่งให้ลงโทษจำเลยนะครับหลายคนในความผิดเดียวกันหรือต่อเนื่องกันถ้าศาลอุทธรณ์กลับหรือแก้ไขคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับ ไม่ลงโทษหรือลดโทษให้แก่จำเลยนะครับแม้เหตุในลักษณะคดีนะครับผม ศาลอุทธรณ์มีอำนาจนะครับพิพากษาไปตลอดจนถึงจำเลยอื่นที่มิได้อุทธรณ์ ให้มิต้องได้รับโทษหรือได้ลดโทษนะครับดุจจำเลยผู้อุทธรณ์ครับ อันหมายความว่านะครับผมจำเลยนะครับ จำเลยผู้ที่ร่วมกันกระทำความผิดนะครับทำร้ายร่างกายวางเพลิงเผาทรัพย์หรือนะครับตามคำฟ้องของโจทก์นะครับศาลเชื่อตามคำฟ้องโจทก์พิพากษาลงโทษแล้วมีจำเลยคนใดคนหนึ่งอุทธรณ์นะครับหากศาลอุทธรณ์กลับแก้นะครับเป็นการลดโทษนะครับหรือไม่ต้องรับโทษนะครับก็ทำให้จำเลยทั้งหมดที่ร่วมกันก็ไม่ต้องรับโทษนะครับ ตามปวิอาญานะครับมาตราที่ขออภัยครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองหนึ่งสามครับวันนี้นะครับผมก็จะไปพาไปดูคำพิพากษานะครับอันเป็นบรรทัดฐานของศาลท่านศาลฎีกาพิพากษาลงมานะครับผมศาลชั้นต้นนะครับ ดีขออภัยครับดีคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ สี่พันเก้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยสามสิบ ครับศาลฎีกาท่านวินิจฉัยดังนี้นะครับผมว่าศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำเลยที่หนึ่งที่สองนะครับจำเลยทั้งสองอุทธรณ์นะครับผม แต่ต่อมาจำเลยที่หนึ่งยื่นคำร้องขอถอนอุทธรณ์นะครับ ศาล อุทธรณ์มีคำสั่งอนุญาตนะครับผมและให้จำหน่ายคดีเฉพาะจำเลยที่หนึ่งแล้วส่วนโจทก์มิได้อุทธรณ์นะครับผมแม้ว่าคำพิพากษาของศาลชั้นต้นย่อมเด็ดขาดเฉพาะจำเลยที่หนึ่งนะครับผู้ถอนตามปวิ ตาม ขออภัยครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองร้อยสองนะครับก็ตามแต่นะครับในการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ในส่วนที่เกี่ยวกับจำเลยที่สองในความผิดฐานเดียวกันนะครับถ้าศาลอุทธรณ์กับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับไม่ลงโทษจำเลยที่สองแล้วนะครับและเป็นเหตุ อยู่ในส่วนลักษณะคดีนะครับผม ศาลอุทธรณ์ยังมีอำนาจนะครับพิจารณาพิพากษาตลอดไปถึงจำเลยที่หนึ่งด้วยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราที่นะครับผมสองร้อยสิบสามบัญญัติให้อำนาจไว้นะครับ ว่าคำว่าคำพิพากษาของศาลชั้นต้นย่อมเด็ดขาดเฉพาะถอนฟ้องตามปวิธีพิจารณาความอาญามาตราที่สองร้อยสองอันหมายความเพียงว่านะครับจำเลยที่ จำเลยนะครับที่ถอนอุทธรณ์นะครับผมแล้วจะยื่นอุทธรณ์ใหม่อีกไม่ได้นะหาต้องห้ามตามอุทธรณ์ที่ใช้อำนาจตาม มาตราที่สองร้อยสิบสามไม่นะครับอันเป็นเหตุลักษณะคดีเดียวกันครับอันแสดงว่านะครับผมแม้ว่าจำเลยที่หนึ่งจะได้ถอนอุทธรณ์ไปจำเลย ศาลจะศาลอุทธรณ์จะพิจารณาที่สองจำเลยที่สองแต่การพิจารณานั้นก็ต้องรวมไปถึงจำเลยที่หนึ่งที่ถอนอุทธรณ์ออกไปก่อนนะครับผม จากการวิเคราะห์ของผมตามคำพิพากษาคำวินิจฉัยของท่านศาลฎีกาที่เป็นฎีกาลงมานะครับผม ด้วยเหตุผลดังกล่าวนะครับก็เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยครับผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความ วิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยครับ ขอกล่าวว่าท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมเรายากจน ทางสภาทนายความมีทนายความ ให้ให้คำปรึกษาและช่วยเหลือคดีให้ท่านฟรีครับ หากท่าน มีความยากจนและไม่รับความเป็นธรรมนะครับผม ขอบคุณที่กดไลค์นะครับขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวล ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับ สวัสดีครับ